แล้ววันนี้ก็จะมาพบกับ การค้นหานะครับโพสต์ที่เราเคยโพสต์ใน Facebook นะครับมา ว่า ยังคงอยู่หรือจะอยู่ตรงไหนนะครับนะ ก่อนอื่นมาติดตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนะ ก่อนอื่นเข้ามาที่ เพจ Facebook ของเรานะครับท่านผู้ชมครับนะเนี่ยมาที่ตำแหน่งเนี้ยนะครับ เนี่ย ไปที่ตำแหน่งขีด3ขีดด้านบนเนี่ยนะครับนะ ก็คือ เมื่อเราไปที่ตำแหน่งขีด3ขีดแล้วกดเข้าไปเลยครับปึ้งเข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับนะเมื่อปรากฏหน้านี้ขึ้นมาเราต้อง ไปที่ กดที่รูปภาพของเรานะครับเนี่ยครับ ตำแหน่งโฟลเดอร์ของเรานะครับนะ เพื่อที่จะ ไปค้นหานะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ตึ้งเข้าไปนะครับนะ มันจะปรากฏขึ้นมาที่หน้านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว ให้ มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะมีขีดอยู่มีจุดอยู่3จุดนี่ครับนะมาตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่จุด3จุดตึ้งเข้าไปนะครับนะ เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับคือขึ้นเมนูต่างๆมานะครับนะ แล้วจะมีอะไรมากมายเลยครับในหน้านี้จะเป็นหน้าที่ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับแต่ตอนนี้เราจะมาเกี่ยวกับการค้นหานะครับว่าในอดีตเราเคยโพสต์อะไรไปบ้างเนี่ยครับนะมาที่หน้าที่ค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็ไปกดค้นหานะครับตึ้งเข้าไปนะครับนะ เขาก็จะบอกว่า เราจะค้นหาอะไรบ้างก็จะขึ้นเมนูมาให้เรานะครับเนี่ย นะครับเราจะค้นหายังไงบ้างนะครับ คือค้นหาเนี่ยก็มาที่ตรงนี้เลยครับตำแหน่งที่ค้นหานะครับเนี่ยตรงเมนูตรงนี้ หรือจะค้นหาหมวดหมู่เป็นเพื่อนเป็นรูปภาพหรืออะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ ผมอยากจะค้นหาคำโพสต์สักโพสต์หนึ่งนะแต่จำไม่ได้ว่าโพสต์ชื่ออะไรแต่รู้แต่เกี่ยวกับชื่อว่านะครับ ปั่นจักรยานสมมุตินะครับ ปั่น เขียนว่าปั่นจักรยานนะครับ นะครับนะ พอเสร็จแล้วฟึดนะครับนะเราก็กดตรงปั่นจักรยานนะครับค้นหา ฟึดนะครับนะเนี่ย เราเคยโพสต์นี่นะครับปั่นจักรยานก็จะขึ้นมาเลยนะครับนะท่านก็จะไปดูนะ ว่าเราปั่นจักรยานเคยไปปั่นจักรยานที่ไหนบ้างเห็นไหมครับนี่ โพสต์เก่าๆพวกนี้นะครับก็จะสามารถนำมาใช้ได้เสมอเลยนะครับนะ เราปั่นเส้นทางปั่นจักรยานไปไหนมาไหนนะครับปั่นที่ไหนเราก็จะยังอยู่นะครับนะ นี่คือท่านผู้ชมก็จะได้ ไปย้อนล้ำลึกถึงอดีตที่เราเคยไปปั่นจักรยานที่ไหนมาหรือถ้าท่านจำได้ว่า แค่คำเดียวนะครับนะ อย่างยกตัวอย่างนี่ผมยกตัวอย่างปั่นจักรยานเนาะ ถ้าจำได้แค่คำเดียวเช่น นะ คำว่าแม่นะวันแม่สมมุติว่าวันแม่ปีนี้ปีที่แล้วเราทำอะไรบ้างนะครับเราก็ไปกด นะพอกดไปปึ้งเกี่ยวกับแม่จะขึ้นมาเลยครับนะมีใครที่โพสต์นะโดยแท็กเราเขาก็จะขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะขึ้นมาต่างๆมากมายเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนะเนี่ย เป็นของวันแม่หรือเป็นวันแม่เก่าๆนะครับนะ แล้วก็จะเริ่มจากอันใหม่ก่อนแล้วก็ไปอันเก่านะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ให้เห็นว่าถ้าหากท่านผู้ชมอยากจะค้นหานะครับ
น้องสลา ลักกาลูก
ไฟล์หรือโฟลเดอร์ใน Facebook นะครับนะก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับนะซึ่งมีประโยชน์มากนะครับนะซึ่งจะเป็นการทำอะไรหลายๆอย่างในนี้นะครับนะแต่วันนี้ผมมาสอนวิธีค้นหา ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคลิปดีๆมีสาระในช่องชัยยา Channel Tibthaisong นะครับต่อไปนะครับสวัสดีครับ